رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญความสันติสุขพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ตลอดจนวงวานลูกหลานอะห์ลุลบัยต์ ผู้บริสุทธิ์ยิ่งของท่าน และเช่นเดียวกันครับขอความสลามัตความเราะห์มัต ความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ตะกอบบัลลอฮุอามาละกุมขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเราท่านนะครับใน วันนี้ของเดือนรอมฎอนอันจำเริญ พี่น้องครับ เราได้ ถือศีลอดมาจนถึง วันที่สิบของเดือนรอมฎอนอันจำเริญแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่า ช่วงแรก ของเดือนรอมฎอนนะครับถ้าหากว่าจะแบ่งเดือนรอมฎอนออกเป็นสามช่วงตามพระดำรัสของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นั่นก็คือช่วงแรก ที่ว่า ท่านได้ดำรัสว่าอัลวะละฮูเราะห์มะห์ ช่วงแรกของเดือนรอมฎอนนั้นคือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำลังจะผ่านเราไปแล้ว แล้วเราก็จะกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่สองของเดือนรอมฎอนอันจำเริญนะครับนั่นก็คือวะเอาซอตุฮู อัลมักฟิเราะห์ช่วงที่สอง หรือว่าช่วงกลางของเดือนรอมฎอนนั้นคือ การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อินชาอัลลอฮ์ในช่วงสิบวันที่ผ่านมานี้ขอพระองค์ทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเราท่านนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ คำถามนะครับที่เราได้ พูดกันไว้ ค้างกันไว้เมื่อ ครั้ง อี พี ที่ผ่านมานะครับว่า ทำไม การถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจึงบัญชาให้ ถือศีลอดสามสิบวันนะครับไม่มากไปกว่านั้นหรือว่าไม่น้อยไปกว่านั้นทำไมต้องสามสิบวันด้วยนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาชาวยะฮูดีได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ทำไม พระองค์ทรงให้ อุมมัตของท่านศาสดาเนี่ยถือศีลอดสามสิบวันนะครับเรามาดูในริวายัตนะครับในวาซาอิลุชีอะห์ซึ่งท่านเชคโฮรออมุลี ได้บันทึกไว้นะครับในเล่มที่สิบหน้าที่สองร้อยสี่สิบนะ ชาวยะฮูดนะครับยะฮูดีได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ลิอัยยิชัยอินฟะรฎัลลอฮุอัซซะวะญัลละอัศศอมะอะลาอุมมะติกะบินนะฮาริซะลาซีนะเยามัน เพราะเหตุใดนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้บัญชากำหนดให้การถือศีลอดอาลาอุมมะติกะ สำหรับประชาชาติของท่านเนี่ยบินนะฮะบินนะฮาริซะลาซีนะเยามัน กำหนดให้เพียงสามสิบวัน วะฟารฎอะลัลอุมามิสซา วะฟารฎอะลาอุมามิลอุมามิสซาลิฟะ อักซารมินซาลิกและกำหนดให้การถือศีลอดสำหรับประชาชาติก่อนหน้านี้เนี่ยมากกว่านั้น ฟะกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม อินนะอาดะมะ ลัมมาอักละมินัชชะญะเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้ได้ดำรัสว่าแท้จริงแล้วเนี่ยท่านนบีอาดัมนะครับเมื่อครั้งที่ได้กิน จากผลไม้นั้นนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ต้องห้ามนั้นน่ะ บักียาฟีบัตนีฮีซะลาซีนะเยามันนะครับ ผลของการกินอันนั้นเนี่ยอยู่ในท้องของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามซะลาซีนะเยามันถึงสามสิบวันด้วยกันนะครับ ฟาฟา ฟาฟารฎัลลอฮุอะลาซุริยะติฮิด้วยนี้เองนะครับอัลลอฮฺตะอาลาจึงกำหนดและบัญชาให้ ลูกหลานของบันีอาดัมลูกหลานของท่านนบีอาดัมนั้นทำการ อดนะครับ ซะลาซีนะเยามันอัลญูอาวัลอาตัชให้ทำการ อด นะครับให้มีความหิวแล้วก็มีความกระหายเนี่ยถึงสามสิบวัน วัลลซียะกุลูนะฮูตะฟัฎลุมินัลลอฮิตะอาลาอะลัยฮิมและการที่พระองค์ทรงให้ ดื่มกินได้ในในในช่วง หมายความว่าพระองค์ทรงให้ระยะเวลาในการดื่มกินได้เนี่ยนะครับไม่ใช่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ก็เนื่องจากความ เมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อพวกเขาเหล่านั้นนะครับ วะกะซาลิกะแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับกานะอะลาอาดามะ เหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงบัญชาให้แก่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ย ฟะฟารฎัลลอฮุซาลิกะอะลาอุมมะตีพระองค์ก็ทรง อัลลอฮ์ก็ทรงกำหนดทรงบัญชา สิ่งนั้นเนี่ยให้แก่ประชาชาติของฉันด้วยเช่นกัน ซุมมะตะลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮาซิลอายะห์หลังจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านโองการนี้นะครับว่ากุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนนะครับการถือศีลอดนั้นได้ถูกบัญชา กำหนดไว้นะ แก่พวกท่านกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมประดุจดังที่เคยกำหนดและเคยมีบัญชาไว้ สำหรับประชาชาติก่อนหน้าพวกท่าน ละอัลละกุมตัตตะกูลหวังว่าพวกเจ้านั้นพวกท่านนั้นจะมีความยำเกรงนั่นเองนะครับนี่คือคำตอบที่ว่าทำไมจึงให้ กำหนดเพียงสามสิบวัน เพราะว่า สิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับร่องรอยหรือว่าผลของการกิน ผลไม้ที่พระองค์ทรงต้องห้ามแก่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นมันค้างติดค้างอยู่นะครับมีผลต่อร่างกายถึงเวลาสามสิบวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าจะมีหะดีษต่างๆมากมายที่ว่าถ้าว่าใครก็ตามที่กินเหล้านะครับเหล้าก็จะส่งผลต่อการ แม้กระทั่งการการละหมาดของเขาไม่ถูกยอมรับถึงสี่สิบวันใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันมีผลต่อจิตใจของเขามันมีผลต่อจิตวิญญาณของเขาด้วยเหตุนี้เองนะครับมุสลิมจึงให้ความสำคัญกับการในเรื่องของการกินการดื่มอาหารต่างๆที่เป็นที่อนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นฮาลาลนะครับสะอาดตามศาสนาบัญญัตินั่นเอง นั้นเรามาเข้าสู่การตัฟซีรนะครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ เราได้ กล่าวถึง ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับโองการแรกนะครับ นั่นก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมผ่านไปแล้วนะครับว่า ทำไมเราต้องกล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบิสมิลลาห์ แล้วก็ อัลลอฮ์หมายความว่าอย่างไรอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมหมายความว่าอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่โองการที่สอง นะครับของ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์คืออะไรครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับเป็นโองการที่สอง สำหรับโองการที่สองนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ แด่อัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ร็อบบิลอาลามีนพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก หลังจากที่ เราได้ จำนนและก็ยอมรับ นะครับถึง ความเมตตา อันล้นพ้นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้กล่าวว่าอะไรครับ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตาพระผู้ทรงกรุณาเสมอใช่ไหมครับหลังจากที่เรากล่าวและยอมรับในความเมตตาหรือว่ารอห์มานิยัตและก็รอฮีมิยัตความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็เข้าสู่ หมวดของการขอบคุณนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ด้วยการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ก็คือมวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าอัลฮัมดูเนี่ย อัลฮัมก็คือมีอาลิฟกับลามก่อนใช่ไหมครับในเชิงวิชาการเนี่ยเขาจะ ถกกันว่าอาลิฟลามตรงนี้ให้ความหมายว่าอย่างไร นักวิชาการมันมีอยู่สามทัศนะด้วยกันนะครับว่าอาลิฟลามตรงนี้ให้ความหมายของอาลิฟลาม อิสติกรอกให้ความหมายของอาลิฟลามจินส์ให้ความหมายของอาลิฟลามอาดอันนี้ ให้พี่น้องฟังไปแล้วกันนะครับว่าเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ หลักไวยากรณ์นิดหนึ่ง ซึ่งอาลิฟลาม อิสติอิสติกรอกเนี่ย หมายถึง อาลิฟลามที่ให้ความหมายของ ให้ความหมายกว้าง ที่ครอบคลุมไปถึง ทุกๆการสรรเสริญทุกๆการสรรเสริญ ที่มองไปยังมิสดากมองไปยัง การสรรเสริญต่างๆที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการสรรเสริญ ที่มนุษย์มีสรรเสริญต่อ แพทย์ที่รักษาหรือว่าคุณครูหรือใครก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดของการสรรเสริญเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิ์อันสิทธิการสรรเสริญที่ได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เพราะพระองค์ทรงให้ศักยภาพแก่พวกเขาเพราะพระองค์เพราะการมีต่างๆของมัคลูกอตศักยภาพต่างๆความสามารถต่างๆที่มีอยู่นั้นน่ะล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการสรรเสริญทุกการสรรเสริญที่มีอยู่นี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากล้วนแล้วแต่เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความหมายของอิสติกรอกนะครับ แล้วก็ บ้างก็บอกว่าหมายถึงอาลิฟลามตรงนี้เป็นอาลิฟลามจินส์นะครับก็คืออัลฮัมตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึง ฮูวียัตหรือว่าแก่นของการสรรเสริญคือการสรรเสริญที่แท้จริงแล้วเนี่ย แก่นของการสรรเสริญสรรเสริญที่แท้ที่แท้จริงฮูวียัต ของการสรรเสริญเนี่ยเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเองนะครับนี่คือรายละเอียดนิดนึงตรงนี้ แล้วก็ท่านอายะตุลลอฮ์จาวาดีได้กล่าวประเด็นตรงนี้ไว้น่าสนใจนะครับท่านได้กล่าวว่า ความแตกต่างระหว่างอัลฮัมดนะครับความแตกต่างระหว่างอัลฮัมดแล้วก็มัด แล้วก็การชุก สามอย่างนะครับ ตรงนี้ว่าแตกต่างกันอย่างไร อัลฮัมดในภาษาไทยที่เราแปลกันก็คืออะไรครับการสรรเสริญใช่ไหมครับการสรรเสริญในที่หมายถึงการเชิดชูการเทิดทูนนะครับซึ่งหมายถึงการสรรเสริญมัด ก็คือการ ถ้าจะแปลแล้วก็คือการชมเชยนะครับชุกรก็คือการขอบขอบคุณนะ ซึ่งทั้งสามนี้แตกต่างกัน ท่านได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าฮัมดการสรรเสริญนั้นเป็นการสรรเสริญที่ใช้สำหรับซาตของสิ่งสิ่งนั้นหรือว่า อัตลักษณ์ของสิ่งนั้น อัตมันของสิ่งนั้น แล้วก็มัด จะเป็นการ ชมเชย สำหรับซิฟัตของสิ่งนั้นหรือว่าคุณลักษณะของสิ่งนั้น ส่วนการชูกูรเนี่ยเป็นการขอบคุณต่อการกระทำนะครับที่หรือว่าความโปรดปรานที่เราได้รับมา นั่นก็คือแตกต่างกันตรงนี้นะครับว่าฮัมดแล้วก็การมัดหรือว่าการสรรเสริญและการชมเชยการยกย่องเนี่ย จะใช้สำหรับ สิ่งที่เป็น ซาตหรือว่าตัวตนของสิ่งนั้นแล้วก็ซิฟัตของสิ่งนั้นแม้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราได้รับมันมาก็ตาม แต่สำหรับการขอบคุณเนี่ยเราจะขอบคุณก็ต่อเมื่อไรครับเราจะทำการขอบคุณก็ต่อเมื่อ ความโปรดปรานเหล่านั้นเนี่ยเราได้รับความโปรดปรานเหล่านั้นเราจึงทำการขอบคุณ นี่คือความละเอียดอ่อนดังดังนั้นอัลฮัมตรงนี้เนี่ยเป็นการอัลฮัมเป็นการสรรเสริญต่อซาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความเป็นพระองค์นั่นเองครับ นี่คือความแตกต่างและก็ข้อละเอียดอ่อนตรงนี้นะครับ ทีนี้ เรามาเข้าสู่ร็อบอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนใช่ไหมครับ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกว่าพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกในที่นี้หมายถึงอะไรแล้วก็มีการอธิบายตัฟซีรไว้ว่าอย่างไรบ้างครับเราก็ได้จะกล่าวกันใน อี พี ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ขอพรวิงวอนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์ทรงประทานเตาฟีกฮิดายะห์แล้วก็ ให้แก่เราท่านนะครับให้โอกาสแก่เราในการทำความเข้าใจพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็ทำความดีในเดือนรอมฎอน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์